วิวไก่ไก่มุมไก่ก็ได้ บังก่อน เอาไหมหามุมไม่เจอ เพราะวันตัวนั้นเราเอาไปเอียงเอียงเห็นหน้าก็ได้ เอียงกล้องเห็นหน้าเออ อ่ะต้นเลย ดอกทิวลิปคุณ เอาเอาข้าวฝนไหม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะตอนนี้ผมอยู่ตีกวานพะเยาครับ บริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้จะเป็นหน้าร้านพ่อขุนนะฮะ ซึ่ง ร้านหน้าร้านพ่อขุนงามเมืองตอนนี้ครับกำลังจะมีกิจกรรมการจัดเทศกาลถนนสายดอกไม้งามริมกว้านพะเยานะฮะ ซึ่งตอนนี้จังหวัดพะเยาเฮานี่กำลังจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวนะฮะ กิจกรรมของการจัดงานในครั้งนี้ก็จะมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวาถึงสามมกรา อ่าตอนนี้ครับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่อ่าบรรยากาศการ จัดบูธ จัดร้านกิจกรรมร้านดอกไม้แห่งนี้จะเป็นจะได้เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตป้าท่านผู้ชมมาแอลพอกันสักน้อยนะฮะก่อนที่จะถึงงานจริงในวันผูกนี่นะวันผูกนี่จะเป็นวันที่ยี่สิบห้าเป็นวันแรกนะฮะ ส่วนวันที่ยี่สิบหกก็จะอัน มีพิธีเปิดอ่าตรงบริเวณ อ่ากวานพะเยานะฮะตรงบริเวณร้านพ่อขุนงามเมืองเลยนะฮะ และตอนนี้ครับนี่ฮะภาพตีเฮาหันตอนนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงแวะเวียนมาแอวครับมาถ่ายรูป ล่วงหน้ากันเลยทีเดียวครับนี่ฮะ บรรยากาศแบบนี้ครับ ดอกไม้สวยๆครับภาพวิวสวยๆแบบนี้ครับนักท่องเที่ยวชื่นชอบมากในการถ่ายรูป นี่ ก็ ขอเชิญชวนนะพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดพะเยานะฮะ หรือจังหวัดใกล้เคียง อ่า หรือท่านที่สามารถ จะมาแวะเวียนมาแอวได้ในช่วงหน้าหนาวนี่นะ งานมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวา ปีนี้ถึงวันที่สามมกราปีหน้านะฮะ ปีหกเจ็ดนะฮะ ก็แวะเวียนมาแอวกันได้ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการจัด สวนหย่อมดอกไม้ต่างๆอยู่นะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตป้าท่านผู้ชมมาชมความงามของดอกไม้หลากหลายพันธุ์หลากหลายชนิดไปพร้อมๆกันนะฮะ เรียกน้ำย่อยกันสักน้อยนะฮะ นี่ ส่วนดอกไม้มันมีจื่ออย่างพ้องนั่นผมต้องขออภัยนะตอนนี้ด้วยนะว่ามันเยอะแยะมากมายแล้วผมบ่ฮู้จักจื่อหมดทุกอันนะฮะ นี่ ก็เลยบ่กล้า บอกจื่อดอกไม้ไปเดี๋ยวบอกผิดบอกถูกนะฮะจะเสียเพิ่นหมดนะฮะตอนนี้เรามาดูความงามกันไว้ก่อนนะฮะ นี่ฮะพะเยาของเฮาเนี่ยที่กว้าน เชิญชวนนะฮะมาแอวกันนะครับโดยเฉพาะพี่น้อง จังหวัดพะเยาครับอยู่ใกล้ๆมาพอครับขจใจมาพอเลยนะเนี่ยงามมากครับ ตรงร้านหน้าพอเอ่อหน้าร้านพอคุณงามเมืองของเขา คิดว่าในวันงานคงจะมีเวทีเนี่ยมีการแสดงดนตรีหรือว่าการแสดงอะไรอย่างต่างๆที่ทั้งจังหวัดพะเยาเพิ่นได้เตรียมไว้อยู่นะฮะ นี่ฮะบรรยากาศวันนี้ก็ คึกครื้นอยู่พอสมควรนะฮะ นี่นักท่องเที่ยว เนี่ยถนนสายดอกไม้งามริมกวานพะเยาครับ นี่ฮะ โอ้จัดออกมาได้สวยงามมากครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูครับว่าบูธแต่ละบูธที่มาจัดนี่มีจากที่ไหนพ้องนะ อันนี้คุ้มศูนย์บริการเกษตร พิรุณราชนะฮะ โอ้มีดอกทิวลิปนะฮะนี่ อ่าน่าจะเป็นดอกทิวลิป ดอกไม้ต่างประเทศหายากด้วยนะฮะ อืม นี่ฮะ อืมกำลังจัด วันผูกนี่วันแรกนี่จะสวยงามเลย <laughs> ต้องดูแลรดน้ำตลอดนะฮะ นี่ฮะบริเวณถ้ามากว้านพะเยานี่มุมนี่ก็เป็นมุม ปักหมุดเลยนะฮะ เช็คอินเลยนะฮะ พญานาคกู่ มีการจัด ดอกไม้ไว้สวยงามนะฮะ
จะเว้นกันหมาคล้ายๆแก้หวยเนาะใบมัน
นี่ดอกไม้แปลกๆเยอะมากครับ นี่นักท่องเที่ยว ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะฮะ โอ้นี่ฮะใครที่ อยากจะมาเก็บภาพสวยๆนะฮะปีนี้นี่จังหวัดพะเยาจัดอลังการยิ่งใหญ่เลยครับ นะ นะเขา เข้าไปดูด้านในครับว่ามีซุ้มอย่างที่เพิ่นเตรียมกันพ้องนะ วันนี้ขออนุญาตป้าท่านผู้ชมมาแอลพอนะฮะการเตรียมงานก่อนก่อนที่จะมาพอวันจริงนะฮะ ถ้าวันจริงนี่คงจะงามกว่านี้แหมนักอยู่นะฮะ แค่มุมนี้ก็เพลินแล้วนะฮะ อันนี้มีกรมปศุสัตว์นะฮะ การยางแห่งประเทศไทย อืม อืม โอ้มีหลายหน่วยงานครับที่มาช่วย มีโอท็อปนะฮะมีศูนย์การจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยนะฮะ หลายบริษัทอยู่นะฮะที่มามีส่วนร่วมในการจัด เอามาดูกันสักหน่อยครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาท่านผู้ชมมา ดูบรรยากาศการจัด สักเล็กน้อย นะเพื่อเรียกน้ำย่อยนะฮะ อันนี้ซุ่ม ห้าสิบหกปีกรมส่งเสริมการเกษตรนะฮะ นี่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อ่า อันนี้ ทางแสลนกันได้อยู่ ตรงนี้จะเป็นกรมชลประทาน อ่าโอ้เป็นมีเครื่องบินตัวนะฮะนี่ มีกรมชลประทาน อ่า นี่ฮะมีเครื่องบินด้วย นี่ น้องๆหนูๆคนไหนอยากจะมาดูเครื่องบิน ก็มาดูได้นะฮะนำมาจัดแสดงหนึ่งลำนะฮะนี่ อันนี้กรมประมงนะฮะ กรมประมงมีโมเดลมีรูปปั้น ป่าบึกตัวนะฮะนี่โอ้ จัด แต่ละหน่วยงานโห ออกแบบบูธออกมาสวยงาม อ๋อมีพญานาคเลยครับนี่โอ้โห นี่กรมประมง เดี๋ยว ไปดูสักหน่อยทางไหนผมหันตู้ป่าน่าจะมีการเตรียม ป่าชนิดต่างๆมาโชว์ตัวในงานนี้นะฮะ อันนี้เฮียนเกษตร อันนี้อะไรเนี่ย เฮียนเกษตรชวนหู้ ยะมวนใจได้อาชีพนี่ เฮียนเกษตรชวนหู้ยะมวนใจได้อาชีพครับ นี่เรากำลังจัดบูธกันอยู่อุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยครับ อ่า ใครสนใจมาแอลได้นะครับวันที่ยี่สิบห้าวันพุธนี้นะ จนถึงวันที่สามมกราคมนะฮะ อ่ายังไม่มีป่าเตี่ย มีแต่ตู้ อืม อืมอืม นี่ฮะโอ้กำลังเอาตู้ป่ามาจัดนะฮะ อ่า นี่ครับ อ๋อตู้นี้สำหรับจัดปลาบึกนะ นี่ เดี๋ยวคงจะมีปลาบึกมาโชว์นะฮะ แต่ที่สงสัยคือมีกระต่ายอยู่ตรงไหนเห็นตัว ตัวหนึ่งนะเป็นกระต่ายน้ำนะฮะ มันอยู่ได้จะได้หมูไง <laughs> สองตัวนะ อ๋อ นี่ตู้ปลาครับ ปลาบึก นี่ปลากาดำอ๋อน่าจะเป็นปลาหายากครับ อืม นี่ยังไม่มีปลาเตี้ยนะฮะพอกระหูไปก่อน กับตู้ อันนี้ปลาสร้อยขาวอ่า
ลงป่าจะครับ
อ่ายังไม่ได้ลงปลาเลย <laughs> พอกระหูไปก่อนเนาะ <laughs> อืม นี่ปลาสร้อยลูกกล้วยนะฮะนี่
นี่เดี๋ยวจะเป็น
มีข้อมูลป่าให้เรียบร้อยใครอยากหู้อยากหันมาพอนะฮะวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบห้าธันวาถึงวันที่สามมกรานะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า ป่านี่เป็นป่าธรรมชาติหรือป่าเพาะเลี้ยงครับเป็น ที่จะมาโชว์นี่ครับ
ป่าที่ในเขาเรียกอย่างนี้สูนะครับ
อ๋อนี่
คือ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวป่าจะอยู่ในนี่เขาแต่จำลองว่าแต่ป่าแต่ละชนิดแบบนี้นี่นี่นี่
อ๋อสามารถมาเรียนรู้ได้เลย
เจ้าเดี๋ยวจะจำลองประตูระบายน้ำกวานพะเยาเจ้าบันไดปลาโจรป่ากระหยักโดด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 
อ๋อ อ๋อครับขอบคุณครับนะใครอยากมา หู้มาหันมาพอนี่ฮะเปิ่นจำลองให้พอเลยว่าเขาเรียกว่าระบบนิเวศหรือว่า วงจรของป่าที่เลี้ยงในจังหวัดพะเยาเขาเป็นจะได้นะฮะนี่ กรมประมง อ่า อ่าครับต่อไปครับ อันนี้มีเรือกำจัดผักตบชวาด้วยนะฮะ อืม อันนี้คุ้มที่แปดพะเยายั่งยืน อ่า ในนี้มีอะไรอย่างพองนอนลองเข้าไปพอสักหน่อยครับ ชลประทานใต้ร่มพระบารมี อ่า นี่ครับ ภาพรวมของโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดพะเยานะฮะ อ๋อเป็นคล้ายๆกับเป็นนิทรรศการเลยนะฮะ นี่ฮะ โอ้ใครอยากรู้ข้อมูลความรู้ต่างๆนะฮะ เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำก็ เข้ามาได้นะฮะ มาดูข้อมูล ตอนนี้กำลังจัดเตรียมอยู่นะฮะ โอ้สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ของหน่วยงานไหนครับนี่กรมชลก็กรมชลนะครับอ๋อนี่กรมชล จัดเตรียมข้อมูลไว้เรียบร้อยนะฮะ นี่ฮะกรมชลประทาน โอเค อ่า นี่ครับ พะเยาน้ำยั่งยืน อืม โอเคยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะกำลังจัดเตรียมกันอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเรา เดินดู บูธอื่นต่อ ขอบคุณครับ อ่าอันนี้จะเป็นส่วนของกรมชลประทานนะฮะมีข้อมูลในการ พัฒนาพัฒนาโครงการบริหารจัดการน้ำในจังหวัดพะเยาตัวนะฮะ อ่า โอ้มีหลายบูธหลายซุ้มครับ มาดูว่าจะไปสุดตัดใด การจัดดอกไม้ก็เริ่มทยอยเอาดอกไม้มาลงละ อ่า อ่ะมามีหน่วยงานไหนครับ ก็ถ้าหน่วยงานไหนผมมาได้แวะเข้าไปดูในซุ้มหรือบ่ได้เอ่ยชื่อก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะมันเยอะเหลือเกินครับ กรมวิชาการเกษตรนะฮะ นวัตกรรมเกษตรทันสมัยทางเลือกใหม่ของเกษตรกร โอ้นี่ฮะผักงามๆทั้งนั้นเลย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> อ่า น่าจะสุดถึงตรงนี้ โอเค อ่ะ อืม โอ้ถ้าเป็นแม่คืนนี่เหมาะกำแล้วครับ นี่แบบนี้นี่จะเป็นซุ้มไฟ นี่โคมไฟ ซุ้มนะฮะ นะ ก็ ถือว่า เรียกน้ำย่อยกันไว้ก่อนนะฮะ อ่า โอเคครับผม อ่ะ ถือว่า ผมเดินมาสุดละ ก็พื้นที่ที่ใจการจัดกิจกรรม ถนนสายดอกไม้งาม ริมกวานพะเยาก็ถือว่าเป็น งานที่น่าสนใจนะในช่วงหน้าหนาวปีนี้นะฮะก็จะได้ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง เจ้าจังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงมาแอวพอกันได้นะฮะงานจะมีเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมคือวันพุธนี้นะฮะจนถึงวันที่สามมกราคมครับก็มาแอวมาพอกันได้ถ้าอยากจะมาร่วมกิจกรรมวันเปิดงานก็วันที่ยี่สิบหกครับก็ถ้าจะได้ก็ แวะเวียนมาแอวกันได้สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับถ้ามีอย่างมาอัปเดตแถมก็อย่าลืมคอยติดตามในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ